สวัสดีครับแฟนบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจของลีกยุโรป รวมถึงในพรีเมียร์ลีกมาฝากกันครับ วันนี้มีหลายดีลน่าสนใจเลยนะครับยูโรเตะรอบต่อไป รอบรองเนี่ยเกิดขึ้นในวันอังคารกับวันพุธนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามก่อนแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาดูดีลแรกก่อนครับโรม่าเนี่ยใกล้จะได้เอนโซเลเฟแล้วนะครับกองกลางจากแลนนะครับเป็นนักเตะอนาคตไกลที่ตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายที่จะพูดคุยกัน หลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีดิวนักเตะที่มีความสามารถสูงหรือ wonderkid เข้ามาอีกหนึ่งคนด้วยนะครับจากรายงานของโรมาโน่ ก็บอกว่าดิวนี้ราคาจบที่ทั้งหมด 23 ล้านยูโรนะครับซึ่งเป็นดิวที่หลายทีมใหญ่เนี่ยสนใจแต่ว่าโรม่าใกล้จะได้ตัวไปครับคือเอนโซเลเฟจากแรนมาดูอีกดิวหนึ่งครับที่ย้ายข้ามฝั่งจากทีมในอิตาลีเองก็คือมอยเซคีนครับย้ายจากยูเวนตุส ไปร่วมทีมฟิออเรนติน่าครับการตรวจร่างกายเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอประกาศทางการก็คาดว่าจะเร็วนี้อาจจะคลิปที่ on ไปแล้วแล้วมีการประกาศไปแล้วก็ได้นะครับยูเวนตุสจะได้ค่าตัวดีลนี้อยู่ที่ประมาณ 18 ล้านยูโรก็ย้ายจากตูรินนะครับไปที่ฟลอเรนซ์นะครับเมืองในอิตาลี คีนเนี่ยเป็นนักเตะที่โหอยู่กับหลายทีมมากในอังกฤษก็เคยอยู่นะครับแล้วก็ไปอยู่ในอิตาลีฟอร์มยังไม่เข้าฝักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูว่าไปอยู่กับฟิออจะฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามาดูดิวนักเตะในอังกฤษกันบ้างครับแต่ก็เชื่อมโยงกับในเซเรียอาเหมือนกันก็คือยาคุบคีวิออร์ครับอาจจะได้ย้ายออกจากอาร์เซนอลในกรณีที่อาร์เซนอลปิดดิวริคาโดกาลาฟิโอลี่เข้ามาร่วมทีมได้นะครับตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลผลักดันดิวนี้เต็มที่แล้วก็จะส่งผลต่อตำแหน่งในทีมปืนใหญ่ของยูคุบคีวิออร์ครับรายงานจากโรมาโน่ได้บอกว่าหลายๆทีมในอิตาลีเนี่ยสนใจแต่ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลต้องการที่จะปล่อยแบบแค่ยืมตัวแต่ต้องมีออปชั่นบังคับซื้อขาดนะครับใช้คำว่าบังคับซื้อขาดก็จะเป็นสิ่งที่ อาร์เซนอลจะตอบรับในดีลนี้ซึ่งอาจจะส่งผลในหลายดีลกองหลังของอาร์เซนอลเหมือนกันเพราะว่าพวกเขามีหลายตัวเลือกนะครับอาจจะต้องทยอยปล่อยออกบ้างกับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน มาดูดีลฝั่งขาออกของเชลซีครับปล่อยไมเคิลโกลดิ้งครับไปที่เลสเตอร์ซิตี้ในราคา 5 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นนักเตะที่เชลซีไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วครับก็จะปล่อยไปให้เลสเตอร์เลสเตอร์กำลังสร้างทีมใหม่ภายใต้กุนซือของพวกเขาอย่างสตีฟคูเปอร์การทำธุรกิจของเชลซีกับเลสเตอร์เนี่ยเชื่อมโยงกันหลายดีลแล้วนะครับก็ตั้งแต่ผู้จัดการทีมเอนโซมาเรสกามาที่เชลซีนะครับไหนจะมีเลสเตอร์เนี่ยปล่อย คิแลนดูสบรีฮอลไปที่เชลซีด้วยเหมือนกันก็น่าทำธุรกิจกันอีกหลายดีลเลยครับรายงานจากโรมาโน่บอกว่าเงื่อนไขการซื้อกลับเนี่ยไม่มีนะครับหรือว่า buyback clause ในดีลนี้ก็ทำให้เลสเตอร์เนี่ยใช้งานได้เต็มๆแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องสัญญาซื้อกลับของเชลซีแต่อย่างใดมาดูฝั่งสเปอร์กันบ้างครับมีโอกาสจะปล่อยนักเตะออกได้ก็คือเอเมอร์สันโรยอลครับตอนนี้เอซีมิลานเนี่ย เตรียมจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับสเปอร์นะครับน่าจะมากกว่า 15 ล้านยูโรเพื่อดึงแบ็คขวาของทีมไก่เดือทองมาร่วมทีมตอนนี้การเจรจาของ2สโมสรนี่ยังดำเนินต่อไปส่วนฝั่งของยูไนเต็ดก็ขยับเข้าใกล้ ดีลแรกมากขึ้นเรื่อยๆครับในดีลของโจโชเซิร์กซีตอนนี้เนี่ยขั้นตอนเงื่อนไขส่วนตัว เรียบร้อยหมดแล้วครับตกลงกันได้แล้วเหลือขั้นตอนของ2สโมสรยูไนเต็ดกำลัง ชั่งใจอยู่ว่าจะจ่ายค่าสัญญาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบไม่ต้องแบ่งจ่ายเลยหรือเปล่าหรือว่าจะใช้วิธีจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดนึงแล้วแบ่งจ่ายได้เพราะว่าถ้าใช้ค่าสัญญา34ล้านปอนด์ไปให้โบโลญญาเนี่ยนะครับไม่สามารถแบ่งจ่ายได้ครับเป็นเงื่อนไขที่ต้องจ่ายเต็มส่วนอย่างที่จะทำให้ดีลนี้จบสำเร็จลุล่วงก็คือการเข้ารอบหรือตกรอบของเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลยูโร 2024 นะครับ ตอนนี้เนเธอร์แลนด์เนี่ยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศไปเจอกับอังกฤษในคืนวันพุธต่อพฤหัสนะครับ คู่แรกเนี่ยจะเป็นสเปนเจอกับฝรั่งเศสในคืนอังคารต่อพุธ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ ถ้าเกิดเนเธอร์แลนด์เข้าถึงรอบชิงอาจจะต้องรอในการยืนยันดีลหรือว่าการเปิดตัวเป็นทางการไปก่อน ซึ่งขั้นตอนเหลือแค่ยูโร 2024 ครับว่าจะถึงรอบชิงไหมแล้วก็เรื่องของค่าตัวนะครับที่เหลือไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นตีว่าดีลนี้มีโอกาสที่ประมาณ 85-90% แล้วที่ยูไนเต็ดจะได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมถ้าไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่อง Ball Today ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ